สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Talk with Gluay วันนี้เราจะหยิบยกเรื่องที่มาคุยกันก็คือเรื่องใครกำหนดให้ 1 วันมี 24 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่ามีใครเคยสงสัยบ้างไหมคะเวลาเราดูนาฬิกาทำไมทุกๆวันนี้ใครกันนะเป็นคนกำหนดว่าใน 1 วันเนี่ยต้องมี 24 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ไอ้เข็มนาฬิกาทำไมเราจะต้องเดินตามเข็มนาฬิกา
ค่ะ
มีใครตั้งคำถามแบบนี้ไหม ไม่รู้นะ แต่ว่าวันนี้เราจะเอาเรื่องนี้มาพูดกันนะคะ โดยอ้างอิงจากหนังสือภาษาจักรวาลประวัติโดยย่อของคณิตศาสตร์นะคะ จากอาจารย์
ค่ะ
อาจวรงค์จันทมาศนะคะ เป็นผู้เขียนหนังสือเรื่องนี้นะคะ อ่ะ ลองเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ใครกำหนดให้ 1 วันมี 24 ชั่วโมงคะ
ค่ะอันนี้ก็ต้องย้อนไปก่อนว่า คุณ Gluay รู้จักพีระมิดแห่งกีซาไหมคะ
รู้จักค่ะพีระมิด
ใช่เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทั้งเจ็ดแห่งโลกยุคโบราณ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ค่ะก็ทุกวันนี้ก็ยังมีคนไปท่องเที่ยวอยู่เนาะ
ใช่ ตอนนี้ก็คือกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ
ค่ะโดยพีระมิดแห่งกีซ่าเนี่ยมีทั้งหมด3พีระมิดนะคะ
ค่ะ
พีระมิดที่ใหญ่ที่สุดก็คือเป็นพีระมิดคูฟู
ค่ะ
ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อสมัย 4,500 ปีก่อน
ค่ะ
ซึ่งนานกว่าอุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติ สีเทพของเรา
อ๋อ อุทยานสีเทพที่เราเพิ่งขุดผมค้นพบใช่ไหมคะที่บอกว่าเก่าแก่มากๆ
ใช่ค่ะ
ก็คือเก่าแก่กว่านั้น
แก่กว่าใช่ค่ะเพราะว่าของเราแค่ 2,000 ปี
อืม อ้าว
แต่ของเขานี่ 4,500 ปีซึ่ง
เท่าตัวเลยนะ ค่ะ
นานเท่าตัวค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพีระมิดเนี้ยค่ะ ภายในโครงสร้างเนี่ยข้างในพีระมิดเองอ่ะมี ภายในมีห้องสลับซับซ้อนกันเยอะมากมายแต่ข้างนอกกลับดูเหมือนมีความเรียบไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มีความเรียบมีความเรียบง่ายของพีระมิดแต่ว่ามันแฝงไปด้วยภูมิปัญญาอันน่าสนใจค่ะ
ค่ะ
ซึ่งความสูงและความยาวของฐานแต่ละด้านเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจคณิตศาสตร์อย่างลึกซึ้ง
อืมอืม
ในสมัยอียิปต์โบราณนะคะ
ค่ะ อืม
ชาวอียิปต์โบราณเนี่ยค่ะซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นชนชาติแรกที่ ประดิษฐ์นาฬิกาแดด
ก็คือเริ่มต้นเลยเนี่ย ก็คือชนชาติอียิปต์
ใช่ค่ะ
ที่ประดิษฐ์นาฬิกาขึ้นมา และไอ้นาฬิกาที่ มีขึ้นมาครั้งแรกของโลกก็คือนาฬิกาแดด
นาฬิกาแดด
อ่า ค่ะ
นาฬิกาแดดเนี่ยที่ชาวอียิปต์โบราณเขาคิดค้นขึ้นมาเนื่องจากว่าเขาต้องการอยากรู้เวลาเนาะ
ค่ะ
เขาไม่สามารถที่จะมองขึ้นไปดูพระอาทิตย์ได้เพราะว่าตามันไม่สามารถมองพระอาทิตย์ได้จริงๆมันอันตรายต่อสายตาด้วย
<laughs> ใช่ อืม ค่ะ
ใช่เขาก็เลยคิดนาฬิกาเงาแดดนี่แหละคืออาศัยเงา
ค่ะ เงา อ่า
จากนาฬิกาแดด
ค่ะ
ว่ามันอยู่ช่วงเวลาไหนแล้วตอนนี้พระอาทิตย์อยู่ตรงไหนแล้ว
อ่าค่ะ ค่ะ แล้วไอ้นาฬิกาแดดนี้มันมาเป็น 24 ชั่วโมงใน 1 วันได้ยังไงอะคะ
ก็ เขาก็เหมือนดูจากเวลาที่ตั้งอยู่ตรงกลางพีระมิดอะค่ะ
ค่ะ
คือถ้าแดดพระอาทิตย์เคลื่อนไปตรงไหน
ก็คือถ้าพระอาทิตย์ตั้งตรงกับพีระมิด
เงาใน
เงา
เงาโดยรอบของพีระมิดก็จะไม่มี
ค่ะ ค่ะ
นั่นแสดงว่ามันเป็น
เวลาเที่ยง
จุดกึ่งกลาง
เที่ยงตรง
ในอียิปต์เขายังไม่ได้ระบุว่าอันนี้เช้าอันนี้กลางวันอันนี้เที่ยงแต่เขาสังเกตว่าในช่วงเวลา
ค่ะ
กลางวันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาสังเกตเขาแบ่งช่วงออกมาเป็น12ช่วง
ค่ะ
12ช่วงเนี้ยก็ เขาไม่ได้ เขาระบุไว้12ช่วงเท่าๆกัน
ค่ะ
ซึ่งสาเหตุของ12ช่วงเนี้ยค่ะ นักวิชาการแต่ละคนก็สันนิษฐานกันไปหลายๆทางเนาะ
ค่ะ
บางก็ว่านับจากข้อนิ้ว ก็เริ่มไล่จากนิ้วโป้งไปตามนิ้วต่างๆ บ้างก็ว่าบอกว่าจำนวนนับจากจำนวนเดือนในปีนั้นๆ อันเนี้ยก็ยังไม่มีใคร
ค่ะ
ระบุได้อย่างชัดเจน พอหลังจากนั้นนะคะ นับช่วงกลางวันเป็น12ช่วงแล้วอะค่ะ นักดาราศาสตร์อียิปต์ก็พยายามระบุตอนกลางคืนซึ่งมันไม่มีแดด
ค่ะ
แต่แบ่งดาวออกเป็นกลุ่มๆค่ะ
อืม
โดยให้ดาวบนท้องฟ้าในคืนในแต่ละคืนนะคะ
ค่ะ
ถูกแบ่งเป็น12ส่วนเท่าๆกัน
ค่ะ
เท่านี้ค่ะเขาก็สามารถระบุเวลาได้ทั้งกลางวันและกลางคืน
ค่ะ
โดยใน1วันนะคะจะมี24ช่วงหรือ24ชั่วโมงนั่นเองค่ะ
ก็เท่ากับว่าเขาก็จะแบ่งเป็น12ชั่วโมงกลางภาคกลางวันก็คือดูจากเงาแดด
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่พอมา12ชั่วโมงในภาคกลางคืนก็ดูจากกลุ่มดาว
ใช่ค่ะดูจากกลุ่มดาว
อืมแบบนี้นี่เอง
ใช่
อ่ะแล้วพอเรารู้แล้วว่านับ24ชั่วโมงยังไงแล้วคราวนี้ใครกันคะหรือว่าวิธีกำหนดทำไมถึงเข็มนาฬิกาต้องเดินไป ทางขวาของเรา ค่ะตามที่นาฬิกาใช่ใช่ที่กำหนดที่เป็นอยู่ในวันทุกๆวันเนี้ยค่ะ
ตามเข็มตามเข็มใช่ไหมคะ ก็รูปแบบการเดินของเข็มนาฬิกาทุกวันนี้ค่ะ มาจากทิศทาง ที่เคลื่อนที่ของเงานาฬิกาแดดนั่นแหละค่ะ
อื
ซึ่งผลมาจากการที่ว่าชาวอียิปต์โบราณนะคะเขาอาศัยอยู่ในซีกโลกเหนือ
ม ค่ะ
นาฬิกามันเลยเดินเดินแบบนี้ค่ะแบบที่เราใช้
เพราะว่าโลกเราหมุนรอบตัวเองถูกไหมแล้วก็หมุนไปทางขวาถ้านับจากทางขั้วโลกเหนือ ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าในสมัยนั้นนะคะ
ค่ะ
อารยธรรมในซีกโลกใต้สร้างก่อนอียิปต์
ค่ะ
ทุกวันนี้เราอาจจะมีนาฬิกาที่แบบเดินย้อนก็ได้
อ่าด้วยความบังเอิญแหละบังเอิญว่า นักโบราณคนโบราณในประเทศ
อียิปต์ชาวอียิปต์
ในอียิปต์ชาวอียิปต์โบราณเนี่ย
คิดก่อนค่ะ
คือคิดก่อนนะก็ถือว่าโชคดีไปเราก็เลยได้ใช้นาฬิกาที่หมุนไปทางขวา
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่าบังเอิญนะคะ ทางอีกฝั่งหนึ่งของขั้วโลกเนี่ยเป็นคนคิดค้นขึ้นมาแล้วถ้าเขาใช้วิธีการคำนวณเหมือนกันวิธีแบบเดียวกันเนี่ย นั่นแสดงว่าโอกาสที่เข็มนาฬิกาของเราจะหมุนอีกด้านหนึ่งเนี่ย
ก็อาจเป็นไปได้ใช่ค่ะ
ก็อาจเป็นไปได้ แบบนี้นี่เองนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วนะคะทริคสั้นๆวันนี้นะคะเกี่ยวกับทำไมถึงมี 24 ชั่วโมงใน 1 วันนะแล้วก็ทำไมเข็มนาฬิกาถึงหมุนไปทางขวานะคะก็มีคำตอบคร่าวๆนะคะจากหนังสือเรื่องภาษาจักรวาลนะคะประวัติย่อของคณิตศาสตร์ เอาละค่ะจบลงแล้วกับ Talk with Gluay ใน EP ที่ 8 นี้นะคะหวังว่าคงจะได้ความรู้กันไปเล็กๆน้อยๆค่ะไม่ซีเรียสมากค่ะถือว่าเราเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ฝากทุกๆคนติดตามเราใน EP หน้าด้วยนะคะว่าเราจะหยิบยกเรื่องไหนมาคุยกันอีกกับ Talk with Gluay นะคะแล้วเจอกันใหม่
ค่ะ
EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ